ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ได้จารึกต่อเนื่องมาเนิ่นนานว่า ทุกยุคทุกสมัย ราชอาณาจักรไทย ได้ก่อร่างสร้างเมือง และฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการมาได้นั้น ก็ด้วยพระบารมีแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันที่เปรียบเสมือนศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ ให้ร่วมกันต่อสู้ เพื่อพิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินไทยตลอดมา เมื่อบ้านเมืองถูกรุกราน ก็ทรงเป็นจอมทัพนำกองทัพเข้าปราบปรามขับไล่อริราชศัตรู เมื่อบ้านเมืองสงบ ก็ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจในการพัฒนาประเทศ ไม่เคยทอดทิ้งประสบนิกรของพระองค์ ไม่ว่ายุคใดสมัยใด พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ล้วนทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง นับเนื่องมาแต่พ่อขุนศรีอินทราทิต พระผู้รวบรวมราชอาณาจักรไทยให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระผู้กอบกู้อิสรภาพให้แก่ปวงชนชาวไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองสถาพรแห่งราชอาณาจักรไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช พระผู้รักษาความเป็นเอกราชของชาติไทยให้พ้นจากต่างชาติผู้รุกราน จวบจนกระทั่งเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างมีความรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีอย่างหาที่สุดมิได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อราชอาณาจักรไทย ได้มีพระราชพิธีเถลิงถวัลย์ราชสมบัติพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระราชทานพระปฐมบรมราชโองการต่อประชาชนชาวไทยทั้งปวงว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ตลอดระยะเวลา ห้าสิบหก ปีแห่งการเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ประชาชนชาวไทยทั้งปวงล้วนตระหนักว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งมั่นพระราชหฤทัย และทุ่มเทพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวไทย สมดังพระปฐมบรมราชโองการโดยแท้จริง โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จเคียงข้างพระวรกายในทุกพระราชกรณียกิจตลอดมา